สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
อุ้ยจะทำอะไรครับวันนี้
จะกิน
กินอะไรอ่ะ
จะกิน น้ำสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ปั่นเอาดูด เออ กินด้วยกัน
มัน ไม่ใช่น้ำ มันเป็น
อร่อยไหม มันเหมือนอะไร
เฟรซ่า
เอา
มันจะเป็นเฟรซ่า
สตรอเบอรี่ไม่ใช่เฟซ่า เอานี่อันนี้เป็นกาแฟ เอ้ยเป็นนี่เป็นไอ้กาเกา กาเการ้อนกินเย็นต้องกินร้อนด้วย เสร็จหรือยังบอกเสร็จแล้วครับประสันเอา พูดสิเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
เอาก็พูดเสร็จแล้วครับขอบคุณครับ
เสร็จแล้วครับคุณครูครับ
เก่งมาก อุ้ยกับบาโยเขากระโดดด้วย เด็กบ้านนอกอ่ะเพิ่งมาหัดกินขนมปังไงเห็นไหม เห็นไหม กินได้เนาะ อ๋อจ้ากินอะไรลูก นะ ปันกับข้าวโอ้ยเอาปันใส่ขนมเขาเอ้ยใส่เข่าเอาข้าวทาขนมปัง
We play later. กินข้าวก่อนลูก
ทำไปได้ขนมปังหน้าข้าวนะคะ เข้ามาหา
เห็นไหม
เจ๊คิดว่าเขาทำมันหมาไหมเวลาแบบ เจอกัน
พี่คิดว่าเขาชอบเวลาคนจับเขาเขาก็มา
อ๋อกาให้อาหารไหม
ออสการ์
ฉลาดมากเลย แม่ ออสการ์กลัวเหรอลูก คุ้มขนาดไหน
เขาไม่กินใช่ไหม
กิน อุ้ยทำไมหน้าอะไรมีขยะเต็มหน้าเลยอ่ะ
ก็เลยฟันแปลก
<laughs> ตัวนี้เล็ก
ๆ Витечка, на, ручку.
ๆออสการ์จะไปไหน
Возьми лист. Она хочет очень.
จะดูออสการ์
Кока-кола.
น่าจะเล็กอยู่ ระวังเหยียบขี้นะลูก
Витя, дай. Не, это уже много кушала, Витя. Вот.
เดี๋ยวเหยียบสัตว์ ห้ามเข้าเห็นไหม โอ้ดูหน่อยดูหน่อยตัวนี้สวยอ่ะ
นะครับคุณนัมเบอร์จะตะปบเหยื่อปลอมได้หรือไม่ ทางด้านนู้นให้คำตอบนะครับรูปหล่อทางด้านบนยืนตรงๆยืนพี่โทโรยี หันหน้ามาทางหน้าเวทีนะครับเริ่มแรกสำหรับคุณนัมเบอร์ เงยหน้าขึ้นไว้คุณลิต้าจับระวังด้วยนะฮะด้านนู้นลมแรงหน่อยเตรียมตัว เริ่มแรกหนึ่งสอง
เป็นลมหรือเปล่า
ตะปบเหยื่อปลอมได้อย่างแม่นยำขออีกสองท่านเอาไปสู่ด้วย เอาไป
เออ ดูดู
ด้วยครับขอ
เราไม่มีเมล็ดไง มีแล้วเขาบอกว่าใส่เอามา <laughs>
น้องนี่
นกอิ่มแล้วอ่ะ
ไว้ก่อน
นกไม่มากินข้าวอ่ะ ปัดนกพี่เจนนกตัวนี้เป็นโรคหรือเปล่า
แต่ท่านผู้ชมครับ สรุปผลการแข่งขัน
นกนก
Витя,
วิกเตอร์วิกเตอร์ ออสการ์ ปัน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 
Ты немножко давай там, они будут.
เอาให้อาหารปลาเอฟจำได้ไหมวิกเตอร์เขาอยากเล่นเรือนี้นะเร็วแต่มันไม่ได้เล่น อย่าให้เยอะสิให้ทีละน้อย
Дай, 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 Витя. Ты понемножку туда им сыпь.
11.
Не надо ручки, ты просто вот так немножко сыпь. Вот так, да. Ну, можно так понемножку сыпать. Мама будет снимать. Поверни мешочек. Мешочек поверни. Вот смотри, я тебе сейчас покажу. Посмотри, вот видишь, здесь дырочка. Нужно вот так делать.
โอ้ มีเรือ
ไม่เต็มเลยอ่ะดู
Вот она.
ปลามันตามเหรอ ปลาโอเคเต็มเรือเลยอ่ะ
Смотри, какая птичка. Птичка, которая в воде живет. Вон это где Оскар катался на вот этой штучке. Которая?
อืม นี่นี่นี่ไอ้ ไม่น่าล่ะ ปลานอนตายอยู่ วิกเตอร์ วิกเตอร์กินแกงปลาไหม